Free to choose whether to migrate or stay.
อิสระที่จะเลือกว่าการ ย้ายถิ่นฐานหรืออยู่ต่อคือ หัวข้อที่พระสันตะปาปาทรงเลือก
This is the theme chosen by our Holy Father
สำหรับวัน ผู้อพยพ
for this year's World Day of Migrants and Refugees.
และผู้ลี้ภัยโลก ในปีนี้ การย้ายถิ่นฐานควรเป็นทางเลือกที่เสรีเสมอ
Migrating always, but today,
แต่ในปัจจุบันในความเป็นจริงแล้วในหลายกรณีกลับไม่ใช่
in reality, in many cases, it is not.
ความขัดแย้ง ภัยธรรมชาติ
Disasters,
หรือความเป็นไปไม่ได้ง่ายๆที่จะมีชีวิตที่เหมาะสมและน่า
or the simple impossibility of living a decent and satisfying life
พึงพอใจใน บ้านเกิดของตนเอง
in one's own homeland force many millions
บีบให้ผู้คนหลายล้านคน
of people to migrate.
ต้องอพยพ
L'altro ieri
วันก่อนมีคนพูดกับผมว่าบางอย่างต้องเปลี่ยนแปลง
dovrà succedere.
เราทนไม่ได้อีกแล้ว
Oltre al limite della sopportazione.
ศักดิ์ศรีของชาวซีเรียกำลังถูกโจมตี
È stato
และตอนนี้เรายังมีแผ่นดินไหวที่ก่อให้เกิดเหยื่อหลายพันคน
Adesso abbiamo avuto anche il terremoto,
และการทำลายล้างมากมาย
vittime e distruzione, che ha peggiorato ancora di più
ซึ่งทำให้ความเป็นจริง อันโหดร้ายของเรายิ่งเลวร้ายลงไปอีก
già esistente. Io lavoro molto
ผมทำงานมากมายกับคนหนุ่มสาวที่นี่ในซีเรียและพูดได้ว่าคนหนุ่มสาวมากกว่า
dire che
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะออกจากประเทศหากทำได้
Conosco
ตัวอย่างเช่นผมรู้จักหมู่บ้านชาวคริสต์เล็กๆแห่งหนึ่งในซีเรีย
dove nell'ultimo anno
ซึ่งในปีที่แล้วคนหนุ่มสาวประมาณ แปดร้อย คนหนีออกจากประเทศ
lasciato il paese, ma
แต่เป็นไปได้ไหมที่จะเริ่มต้นโปรแกรมไมโครเครดิตที่นี่ กิจกรรมบางอย่างเพื่อสร้างรายได้
di reddito.
เรารับความเสี่ยงและประสบความสำเร็จในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ผ่าน เอ เอ็ม ยู ซึ่งเป็นองค์กรพัฒนาเอกชนของคณะโฟโคราเล่โดยร่วมมือกับองค์กรท้องถิ่นอื่นๆโปรแกรม
Il programma
Restart ซึ่งเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นระบบใหม่เพื่อให้คงอยู่ เป็นการผสมผสานระหว่างโปรแกรมไมโครเครดิตและการสนับสนุนฉุกเฉิน
Supporto emergenziale
โดยเสนอความเป็นไปได้ที่จะสามารถเริ่มทำงานได้อีกครั้ง
offre la lavorativa in modo da dare un'opzione
เป็น ทางเลือกแทนการย้ายถิ่นฐานที่เป็นรูปธรรม
soltanto a parole
ไม่ใช่แค่คำพูด
operare.
เพื่อให้การย้ายถิ่นฐานเป็นเพียงหนึ่งในทางเลือก
Sia soltanto una delle
และไม่ใช่ทางเลือกเดียวที่มีอยู่
scelta disponibile, dobbiamo
เราแต่ละคนต้องแน่ใจว่าซีเรียสามารถมีมาตรฐานการครองชีพ
per quanto
ที่ใกล้เคียงกับที่เป็น
vicino a quello che si aveva
ก่อนสงครามมากที่สุด
guerra. La speranza
ความหวังของคริสตชนทำให้ผมเชื่อว่า วันที่ดีกว่าจะมาถึง
verranno giorni, anche se il
แม้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันจะทำให้เราคิดตรงกันข้ามก็ตาม เราจะทำอย่างไรเพื่อให้การย้ายถิ่นฐานเป็นเพียงหนึ่งในหลายๆทางเลือก แทนที่จะเป็นทางเลือกเดียว